เอาน้องกบจะวิ่งมาทำไมไม่รอก่อน ถ้าจะรอถ่าย วิดีโอเนี่ย <laughs> สนุกไหมคะ สนุกไหม
เนี่ยไง ไปแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
แล้ว
วิ่งแล้ว หมอฮะ
หมออีหยัง
เอาเขาเห็นลักษณะบ้านมันสีขาวไงเขาเลยคิดว่าหมอ
นี่เหมือนโรงพยาบาลอะ
เขาบอกว่าหมอเออเหมือนโรงพยาบาล
แม่นโรงพยาบาลติ ท่าอะไรเนี่ย นู่น
อ๋อถ้าเตรียมวิ่งไงเอาเตรียมหนึ่งสองเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งเตรียมวิ่งก่อนเร็วเตรียมก่อนถ้าเตรียมเขาน่าจะลืมละถ้าเตรียมอ่ะต่อ
เตรียมวิ่ง เตรียมก่อนเตรียมก่อน นู่นมันจะไปวิ่งมาจากไอเตี้ยนู่นนะ
พร้อมพร้อมแก้มพร้อม
แกพร้อมอ่ะ
พร้อมเร็ว
พร้อมในสองซ้ำแล้ว
พร้อมวิ่งนี่ทำอย่างนี้หนูลืมหรือยังทำอย่างนี้
มาฝั่งนู้นมาฝั่งนู้น
หันไปทางพี่กดนู่นวิ่งไปทางพี่กด อ่ะพร้อมอ่ะหนึ่งสองสาม พี่การวิ่งสิแข่งน้องเร็วๆ ไปแข่งกัน
เอาแล้วแม่